สวัสดีครับ วันนี้พามาทำเมนูไก่ต้มน้ำปลานะครับ ไก่ต้มน้ำปลาสูตรนี้เนื้อนุ่มมากๆเลยนะครับ ไม่เค็มโดดนะครับ ได้กินกับน้ำจิ้มแซ่บๆด้วยแล้วเนี่ยแม่ข้าวหมดหม้อแน่นอนเลยครับ มาเริ่มทำกันเลยครับ 1 ตั้งกระทะก่อนเลยนะครับ แล้วก็ใส่กระเทียมรากผักชีลงไปครับ เราจะบุบๆกระเทียมหน่อยนะครับ แล้วก็คั่วให้เขามีกลิ่นหอมหน่อยนะครับ เมื่อส่งกลิ่นหอมได้ที่แล้วคราวนี้ก็ตามด้วยน้ำเปล่าลงไปเลยครับ ในส่วนผสมทั้งหมดนี้ไม่ต้องไปจดกันอยู่นะครับ ผมได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปหมดแล้วครับ รอจนน้ำเดือดขึ้นมาเลยครับ เริ่มปรุงซอสหอยนางรมลงไปเลยครับ ตามต่อด้วยซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวครับ ใช้ทัพพีหรือตะหลิวนะครับ คนๆทุกอย่าง โดยเฉพาะน้ำตาลมะพร้าวให้ละลายให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตามต่อด้วยน้ำปลาครับ ผงปรุงรส คนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันให้หมดเลยครับ คนเข้ากันดีแล้วคราวนี้ก็จะเริ่มใส่ตีนไก่ลงไปเลยครับ แล้วก็ตามด้วยปีกไก่ลงไปเลยครับ วันนี้ได้ทั้งตีนไก่และปีกไก่เนี่ยชิ้นใหญ่มากๆเลยนะครับ คราวนี้ก็กดในส่วนของตีนไก่และปีกไก่นะครับ ลงไปให้อยู่ใต้น้ำให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของสีสันเนี่ยเดี๋ยวเราจะเติมซีอิ๊วดำหวานลงไปอีกเล็กน้อยนะครับ เพื่อเพิ่มสีสันให้น่ากินขึ้นครับ นี่แหละครับ แล้วก็คนๆให้ละลายให้เข้ากันกับน้ำให้หมดเลยครับ คราวนี้ทุกอย่างก็พร้อมแล้วล่ะครับ เดี๋ยวเชฟจะเริ่มเคี่ยวเขา เราจะเริ่มปิดฝาเลยนะครับ แล้วก็เคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆ ใช้เวลาประมาณถึง 30-40 นาทีเลยครับ เมื่อเปิดออกมาน้ำก็จะเริ่มหวดลงไปนะครับ แล้วก็ตีนไก่ของเราเนี่ยกับเนื้อไก่ก็จะเปื่อยนุ่มแล้วนะครับ สีสันสวยงามมากๆเลยครับ เชฟก็จะตักเจ้าเนื้อไก่ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ขึ้นมาเตรียมเสิร์ฟใส่จานไว้เลยนะครับ โรยด้วย กินกับน้ำจิ้มสามรสแซ่บๆนะครับ แม่มื้อนี้ ข้าวหมดหม้ออีกแล้วแน่นอนเลยครับ ลองทำตามกันดูครับ